การไว้ว่าเพลงนี้ ร้อยล้านวิวคนแล้วอันนี้
ร้อยล้านวิวต้องมาเพลงนี้สุดยอดมากนี่คือคำพูดของคนที่ เอ่อเป็นคนที่พูดแล้วเป็นจริงอีกหนึ่งคนนั่นก็คือพ่อโจนะครับตอนที่ น้องอิงเข้ามาใหม่ๆครั้งแรกพูดว่าหลับตาเห็นบ้านเห็นรถปัจจุบันน้องอิงมีบ้านมีรถนะครับ แล้ววันนี้เข้าห้องอัดเพลงยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่น น้อง พ่อโจบอกว่าเพลงนี้จะร้อยล้านวิว คำพูดพ่อโจจะเป็นจริงหรือไม่ ตามไปดู <laughs> โอ้มันสุดยอดสุดยอดเท่าที่วิเคราะห์เพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายดูนะครับชื่อเพลงก็กินใจแล้วนะชื่อเพลงก็กินใจก็ถ้าไม่เพลงเนื้อเพลงไม่ดีจริงบอสโจคงไม่ทุ่มสุดตัวขนาดนี้แล้วก็ ตอนนี้คนขอ cover มาหลังบ้านยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้าย เยอะมากนะครับเดี๋ยวมันจะปังไปหน้าส่วนเพลงครบเพลงที่ร้องแก้โดยน้องอิงเพชรบ้านแพงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง ฟังดนตรีสุดยอด สุดยอดจริงๆนะครับสุดยอดมากสุดยอดตรงไหนสุดยอดตรงที่ความเร้าอารมณ์ของดนตรีความบาดลึกของดนตรีแล้วเข้าทางน้องอิง เพลงแบบเนี้ยเข้าทางน้องอุ๋งอิง แล้วก็มันออดอ้อนมันลึกซึ้งมันกินใจอ่ะมันสะเทือนอารมณ์เข้าทางน้องอิงร้อยล้าน วิว ถึงแน่ นะวิเคราะห์จาก เนื้อเพลงวิเคราะห์จาก ชื่อเพลงวิเคราะห์จาก คนที่ร้องเข้ากับ ลักษณะบุคลิกคนที่หลายๆคนมองเข้าไปน้องหญิงถ้าร้องเพลงแบบนี้มันมันบาดลึก มันเจ็บปวดมันรู้สึกสะเทือนนะเหมือนกับหอบฝันมาหลังฮานนะ ร้องแล้ว น้องร้องแล้วคนร้องไห้ตามถ้ายืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องนี่ ร้องออกมาเต็มๆฟังออกมาเต็มๆนี่คนร้องไห้ตามคนสงสารน้องอีกเยอะมาก <laughs> โอ้โห เอ็ม วี ไม่รู้ไม่คิดว่าน้ำเพชรสตูดิโอจะเอา เอ็ม วี มาออกมาแบบไหนใครเป็นนางเอกอะไรเงี้ยนะแต่โอ้น้ำตาแตก บ่อน้ำตาแตกนะครับเดี๋ยวไปฟังช่วงท้ายๆ คลิปกันว่าจะเอามาที่น้องร้องยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องหลายๆที่ทั้งสดทั้งมีเสียงดนตรีเอาไว้ให้ท้ายคลิปแต่มาเล่ากันก่อนว่าสุดยอดชั่วโมงนี้ถ้าน้องร้องเพลงแบบนี้ก็ปังนี่ขนาดร้องเพลง กรรำนะ เอิ้นฮักนางเอกน้อยนะ ร้องครั้งแรกกรรำครั้งแรกในชีวิตยัง ขนาดนี้เลยยังปังขนาดนี้แล้วถ้าเป็นเพลงที่เขาเรียกถูกจริตกับน้องถูก ล่องเสียงถูกอะไรกับน้องนี่โอ้โหมันจะขนาดไหนนะขนาดไหนร้อยล้านร้อยล้านวิว ต้องมาต้องมา เหมือนกับเพลงดังๆหลายเพลงที่มันอยู่ในกระแสตอนนี้นะครับ แป๊บเดียวตอนนี้เพลงของน้องเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนี่ย ติดหนึ่งมาแรง ในวงการเพลงประเทศไทยไม่รวมเพลงค่ายยักษ์ใหญ่ของต่างประเทศที่หนึ่งมาแรงบน YouTube อ่ะนะอันนั้นไปไปวัดกับเขาไม่ได้เพราะเราค่ายกระจึก เขาค่ายอยู่นี่ เราค่ายกระจึกหนึ่งแต่ ถือว่าติดหนึ่งมาแรงในประเทศไทย แล้วติดมาสิบสี่วันแล้วยังไม่ลงเลย ยอดคอมเมนต์ยังไหลไปเรื่อยๆนะครับยอดดูยอดวิวก็ยังไหลไปเรื่อย ถือว่า เอฟ ซี เหนียวแน่น เอฟ ซี เหนียวแน่นจริงๆแล้วก็ ส่งให้เพลงอ่ะมันยังยืนอยู่ได้ทั้งพ่อลูกเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวน้องออกมาร้องแก้ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องนี่โอ้ ไม่อยากจะคิด <laughs> ไม่อยากจะคิดว่ามันจะน้ำตาแตกเต็มหน้าฮานขนาดไหนคนจะร้องแบบยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาก็ก็คือแม่นน้องขนาดไหนเนี่ยโอ้โหนะพวกสาวสองสาวสามที่แบบ ถือขวดนะมันจะโอ้โห มีความสุข แล้วตอนนี้เพลงเอิ้นฮัก นางเอกน้อยนะครับเอ่อติดชาร์ตของ เพจลูกทุ่งดังๆในกรุงเทพเช่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์กชาร์ตของลูกทุ่งรักไทยแล้วก็คนรักลูกทุ่งนะครับติดตามชาร์ตแต่ยังสู้เพลง ของน้องอุ๋งอิ๋งไม่ได้น้องอิ๋งที่ร้องไปก็คือเอิ้นฮักนางเอกน้อยตอนนี้ติดชาร์ตที่หนึ่งของสอง ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กกับลูกทุ่ง รักไทยติดมาอันดับหนึ่งแล้วอยู่ในชาร์ตมาเป็นอาทิตย์แล้วครับแล้วก็ส่วน ลูกทุ่งเก้าลูกคนลูกทุ่งนั้นติดลำดับที่สามกำลังไล่ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เพลง เอิ้นฮักนางเอกน้อยนี่ต่างประเทศเอาไป cover เยอะมาก cover วนแล้ววนอีกต่างประเทศ มีหลายประเทศลุงเข้าไปดูมีฟิลิปปินส์อเมริกาเอ่อแอฟริกา ในเอเชียเกาหลีเอามา react เยอะมาก ทำให้รู้ว่าน้องอิงเนี่ยโอ้ มีแต่ดังปังไปหน้าใครเห็นด้วยเม้นมา <laughs> ไม่ข้ามโฆษณา ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ลาน้อยไม่ข้ามโฆษณา ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ลาน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆของน้องนะฮะ มาไล่ให้ทุกเดือนในวันที่ YouTube ออก <laughs> ก็ฝากไว้เลยกันนะครับแล้วก็มาดูว่าเพลง ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องจะได้ร้อยล้านร้อยล้านวิวตามที่บอสโจคาดไว้ไหม มีกระแสขนาดไหนหลังปีใหม่นี้ลุงว่าความปังความดังก็จะมาซ้อนุชฝันว่าได้งูงูใหญ่เข้าบ้านหลายตัวก็ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งได้ค่าน้ำจิ้มไปเยอะอยู่เหมือนกัน <laughs> พอได้ป่นได้แจ่วซ้อนุชว่าส่วนงูใหญ่ก็คืออาจจะเป็นเพลงหรืออาจจะเป็นทีมงานอะไรที่ทำให้ค่าย ของสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดปังดังไปหน้านะครับเพราะน้องอิงเป็นแม่เหล็กดึงดูดอยู่แล้วพวกนี้ดึง เอฟ ซี ดึง คนดีๆเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยแล้วจะทำให้วงการเพลงเนี่ย เขาเรียกกลับมาติดกระแสของหูของคนไทยอีกเยอะเลย วงการเพลงนะเพลงหมอลำเพลงลูกทุ่งหมอลำอะไรประมาณนี้ ตอนนี้กระแสกำลังมาเยอะมาก เยอะมาก ทุกคนลงมาจับแม้กระทั่งสปอนเซอร์นะก็ลงมาจับอย่างเช่น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ลงมาจับเนี่ยเดี๋ยวลุงก็จะทำโฆษณา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ไว้ในช่องนี่แหละ ได้ค่าสปอนเซอร์หรือไม่ก็จะโฆษณาให้นะ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ดื่มแล้วมีพลังใจเกินร้อย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ <laughs> เดี๋ยวจะพูดไปเรื่อยๆทุกคลิปเผื่อสปอนเซอร์จะเข้า <laughs> ก็ นี่แหละครับทำแล้วมีความสุขก็ทำไปคนดูก็มีความสุขด้วยนะใครมีความสุขเหมือนลุงก็เม้นมาหน่อยให้กำลังใจกันนะไปด้วยกันไปความปังความดังของอีลาไปความปังความดังของสาวน้อย ไปความปังความดังของ เอ่อ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่ เป็น เขาเรียกสปอนเซอร์ให้กับวงการหมอลำเยอะมากเยอะมากนะครับรายการหมอลำไอดอลก็ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นสปอนเซอร์นะครับวงหมอลำใหญ่ๆ สองสาม วงก็เป็นสปอนเซอร์ให้โดยเฉพาะวงหมอลำของบอสโจที่จะเปิดใหม่เนี่ย สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยก็ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นสปอนเซอร์ให้หวังว่าช่องลุงเล็กๆเนี่ย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คงจะมาเป็นมาเป็นสปอนเซอร์รายเดือนให้เดือนละ สี่ห้าพัน ก็เอาละ <laughs> อย่าลืมนะครับ มาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่ อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอธรรมกาจังหวัดกาญนะครับมาแล้วแวะเวียนมาพูดคุยกับลุงบอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องอิงลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่มีแรงหมดแรง เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คลิปนี้แค่นี้ไปก่อนบ๊ายบาย <laughs>